roijang มาแล้วค่ะทุกคน
กับ
เทศกาลถือศีลกินทานเจกับวิวทะเลสวยๆฟินมากๆเลยอะ
ผัก มากันที่ร้าน
BoontaByTheBeach เขามีเมนูอาหารเจเพียบเลย
ที่ เริ่มกันด้วยเมนู
สปาเกตตี้เห็ดหอมผัดพริกแห้งเจ
เฮ้ย
เอาจริงๆนะ อร่อยมาก ต่อด้วยข้าวผัดกะเพราเจ
รสชาติ
คือกะเพราที่แท้ true ผัดไทยเจก็มีนะเธอ
ผัด เส้น
จานนี้คือเหนียวนุ่ม
เครื่องแน่น
รองด้วยแผ่นเกี๊ยวกรอบอ่ะทานคู่กันนี่คือฟินเลยอีกเมนูที่แอด
กรอบ และ
love ผัดซีอิ๊วเจไม่บอกว่าเจนี่ไม่รู้เลยนะนี่คือผัดซีอิ๊วว่ะ
ถ้า รสชาติ ผัดซีอิ๊ว
มันอร่อยอ่ะ
เขา
มีเมนูอาหารเจและเครื่องดื่มเยอะมากท้ายกันด้วยราดหน้าเจ
ตบ ทุกอย่างคือถูกต้อง
ต้องมากอร่อยไปลอง
ไม่ได้มีดีแค่เมนูอาหารเจนะคะ
เครื่องดื่มเจเขาก็มีค่ะ
เริ่มกันด้วยน้ำมังคุดสกัดเย็น
ใครยังไม่ลองนี่แอดอยากให้ลองเลย
สดชื่นมาก
และเมนูเครื่องดื่มที่แอดสั่งไปวันนี้พีชโซดาเบอรี่โซดาเลมอนเนดยูสุโซดา
มี สตรอ เล กาแฟ